ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะ พบกับคุณครูชนอีกแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ เรื่องสัตว์น้ำนะคะเด็กๆ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะคุณครูชนนะคะ ได้พาเด็กๆเรียนรู้สัตว์น้ำ กี่ตัวคะเด็กๆสองตัวนะคะ มีอะไรบ้างคะเด็กๆปลาโลมาใช่ไหมคะหนึ่งแล้วก็ตัวที่สองคือปลาฉลามใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมารู้จักสัตว์น้ำอีกนะคะเด็กๆค่ะ สัตว์น้ำก็จะมี แบบ สวยงามนะคะ แล้วก็สัตว์น้ำที่ไว้เป็นอาหารนะคะเด็กๆค่ะ มาดูอันดับแรกก่อนนะคะ สัตว์น้ำ ที่เลี้ยงไว้สวยงาม อยู่บ้านเด็กๆมีอะไรบ้างคะเด็กๆค่ะ อยู่บ้านคุณครูมีปลาหางนกยูงค่ะ อยู่บ้านเด็กๆมีไหมคะ อยู่บ้านคุณครูมีนะคะเด็กๆมี หลายสีสวยงามมากเลยค่ะเด็กๆบ้านเด็กๆมีไหมคะค่ะ ถ้ามีส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆค่ะ แล้วก็ปลาอีกอย่างหนึ่ง ก็คือปลาที่เป็นตัวเล็กๆสวยงามนะคะ มีหลายแบบมากเลยนะคะเด็กๆค่ะ ที่เด็กๆชอบเลี้ยงนะคะ มีอะไรบ้างนะ ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ ที่เป็นสัตว์น้ำนะคะเด็กๆค่ะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูก็คือ สัตว์เลี้ยงที่สวยงามก็จะเป็นปลาหางนกยูงนะคะ ค่ะ บ้านเด็กๆมีไหมคะ ค่ะ ถ้ามีส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นสัตว์น้ำอีกอย่างอื่น ก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วก็สัตว์น้ำนะคะที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะเด็กๆ มีอะไรบ้างนะ เด็กๆรู้ไหมคะเด็กๆ ค่ะ คุณครูก็จะบอกให้เด็กๆได้รู้นะคะ ก็จะมี กุ้งใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ กุ้งอยู่ในน้ำนะคะ มีทั้งแบบตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ๆนะคะเด็กๆ ค่ะ ก็จะมีแบบกุ้งฝอยนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่ก็จะมีเป็นแบบ กุ้งอยู่ในทะเลก็มีนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นหอยค่ะ เป็นอาหารได้นะคะเด็กๆ ค่ะ ก็จะมีหอยตัวโต แล้วก็จะมีหอยตัวเล็กๆนะคะ มีหลายแบบนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นปลานะคะเด็กๆค่ะปลาใช้เป็นอาหารได้นะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นปลาที่อยู่ตามท้องตลาดเด็กๆเคยเห็นไหมคะ จะเป็นปลานิล หรือว่าปลาดุกนะคะเป็นสัตว์น้ำนะคะเด็กๆอยู่ตามท้องตลาดก็มีนะคะ หรือว่า บ้านเด็กๆเลี้ยงหรือเปล่าคะเด็กๆถ้าเลี้ยงก็จะมีอยู่ในบ่อนะคะ จะมีปลานิลแล้วก็ปลาดุกนะคะค่ะ ปลาช่อนก็มีค่ะเด็กๆค่ะเลี้ยงตามบ่อนะคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะเด็กๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปูค่ะเด็กๆปูก็อยู่ในน้ำนะคะเป็นสัตว์น้ำนะคะ ใช้เป็นอาหารได้ค่ะเด็กๆค่ะ ปูไม่ว่าจะเป็นอยู่ในทะเล หรือว่าปูอยู่ตามท้องทุ่งนาก็มีนะคะเด็กๆค่ะคุณครูชนนะคะ ก็ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะคะมีสองแบบก็คือแบบที่เลี้ยงไว้สวยงามนะคะแล้วก็แบบที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะนี่ก็คือสัตว์น้ำค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูชนนะคะก็ฝากให้เด็กๆนะคะหมั่นทบทวนดูคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อได้ศึกษาหาความรู้นะคะเด็กๆค่ะเป็นประโยชน์กับเด็กๆเองค่ะค่ะจะได้เป็นคนเก่งนะคะเด็กๆค่ะ และเมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะตามที่คุณครูชนได้บอกไปแล้วนะคะเด็กๆไม่ว่าจะเป็นอะไรคะการเก็บของเล่นเด็กๆนั่นเองค่ะแล้วก็สิ่งของที่เด็กๆเล่นแล้วไม่เป็นระเบียบเด็กๆก็เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเด็กๆค่ะจะได้เป็นระเบียบวินัยกับเด็กๆเองนะคะสุดท้ายนี้นะคะคุณครูชนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เพลง เราเป็นสัตว์น้ำ
มาพวกเรามามาเล่นน้ำเร็วไว ไปพวกเราไปหอยปูกุ้งปลา เราเป็นสัตว์น้ำอยู่ในน้ำทุกเวลา มาพวกเรามามาเล่นน้ำเร็วไว มาพวกเรามามาดำน้ำเร็วไว ไปดำลงไปหอยปูกุ้งปลา เราเป็นสัตว์น้ำชอบดำน้ำทุกเวลา มาพ พวกเรามา มาดำน้ำเร็วไว มาพวกเรามา มาเล่นน้ำเร็วไว ไปพวกเราไปหอยปูกุ้งปลา เราเป็นสัตว์น้ำอยู่ในน้ำทุกเวลา มาพวกเรามา มาเล่นน้ำเร็วไว มาพวกเรามา มาดำน้ำเร็วไว ไปดำลงไปหอยปูกุ้งปลา เราเป็นสัตว์น้ำชอบดำน้ำทุกเวลา มาพวกเรามา มาดำน้ำเร็วไว